ทักทายสวัสดีพี่น้องสาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้าเป็นจังใดกันแน่เนาะสำบายกันดีสุขูทุกคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะเอามือนี้สาวสว่างสิไปใส่อีกสาวสว่างมาหายางเลาะตลาดพี่น้องก่อนจะไปอบรม อยู่โรงพยาบาลพี่น้องจ้า อยู่ใกล้โรงพยาบาล มือมีตลาดนัดพี่น้องมือนี้ มากับ อันพี่สาวเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้องพุ่นย่างไวๆไปแล้วพุ่น <laughs> เอาไปใส่กระไทยนั่นพี่น้องจ้าคิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุคนก็ได้ หาเลาะ ย่างเลาะเบิ่งตลาดพี่น้องฝนกระตก เชอะแฉะแน่ มาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ สิมาอบรมคุณหมอเพิ่นสิอบรมโครงการเรื่อง นั่นเรื่องนี้ <laughs> มื้อนี้มาอบรมอยู่โรงพยาบาล อัน มันมีตลาดนัดอยู่ข้างๆก็เลยมาเลาะสะกันพี่น้องแต่เช้าแต่เช้า มาแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้ หาเลาะเบิ่งสิ่งเบิ่งของกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณนึงคุณน้อเขาก็บ่อยากออกกล้องมาได้ดอกพี่น้อง <laughs> คุณนึงคุณน้อบ่อยากออกกล้องมาได้พี่น้องจ้ะ <laughs>
ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไปเลย
ร้านค้าร้านขายพี่น้องเอ้ยบ่อึดของซื้อของอยู่ของกินตลาดนัดพี่น้อง มาหาเลาะเด้อพี่น้องจ้ะ
เออโอเค
สาวสว่างมาแต่เช้าโพดมื้อนี้คนยังบ่หลายปานใด ที่เก่านี่เต็มหมดแล้วนี่
ยังรองเท้า ยังยังยัง
จ้า
รองเท้า
เอ้า
โอ้ย
<laughs> หาเลาะพี่น้อง พี่แหม่มแล้วก็เป็น พี่แหม่มเห็นหยังเพิ่นก็แว่เพิ่นอยาก เพิ่นเห็น แนวสวยๆงามๆเพิ่นก็แว่วับโลด มาซื้อหาซื้อกล่องให้ยายก็บ่ได้ซื้อแต่ดอกพี่น้องหมดพอดีก็เลย อัน นัดหน้าเพิ่นละว่าซั่น พากันมาเลาะ เจ้าจะไปซื้อต้นอะไรให้แม่เกาะ
ต้นผักสังต้นผักเมฆต้นผักติ้ว
คุณในงานมันอยู่ทางนู้นเจ้าจะ เจ้าจะหิ้วไปไหวบ่ล่ะ
เอาไปใส่รถในรถเด้
นาลามันหิ้วไปเนี่ยมันไปหนักบ่
ไม่นับ
นี่ไงออกออกไปทางนี้ก็ได้ดิไปซื้อ
ไป
อันผักติ้วผักเม็กไปปลูกนาบ่
ผักสัง
ผักสัง
สามสัก
แซ่บเหรอผักสังกินกับ
โอ้ในซุปต้นไม้สุดยอดเลย
กินกับซุปหน่อไม้
อือ
เออ
พ่อชอบ
โอ้ยคือเป็นสี่ละพี่น้อง
เป็นอย่างงี้เป็นอะไรกันเลยเลยเลย
<laughs>
เลิงเลิงเลิง
นะพี่น้องไป
ฝนตกเมื่อคืนนี้
ฝนตกฝนตก
เด็กจะตื่นแช่
ครอบอยากซื้อของนะพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงกัน เป็นยังไงกันย่างพี่น้องจ้า
ตื่นแช่
<laughs> เป็นยังไงกันลัดเลาะมา เออขอบคุณค่ะ
อ่า ร้อยเดียวร้อยเดียวเออ
ย่างกันระวังแน่เพื่อนโอ้ยผู้เฒ่าแม่คืองามแต่ลอยเดียว งามเนาะ หลายโพดแม่เอ้ยกองเข่าฉันก็ได้
นี่ครับ
ไหนล่ะหาดูนี่ไงผักเม็กนี่
ไหนบอกเป็ดค่ะ
นี่
ไม่ใช่
ก็
ไม่ได้เงินเงินเป็นบ่มีผักได้เอ้ยบาท
สั่ง
เออ
ต้นผักเป็ดต้น
ดอกกุหลาบไปงามงามพี่น้อง ผักเม็กผัก
ต้นผักเม็กมีบ่
ผักเม็กบ่มีเพิ่นว่ามา
ผักเม็กบ่มี
พุ่นผักเม็ก
ด้านนู้นเลยจ้ะ
ไหน
ไหนคะจ้าจ้า ผักเม็กพี่ดีเด้ ผักติ้วอันนี้
ติ้ว
ผักติ้วค่ะ
ติ้วครับ
อันนี้คือติ้ว
ขาวครับ
ค่ะค่ะ
ต้นไหน
เอ่อสามต้นร้อยครับพี่
ต้นเขียว
ต้นเดียวร้อย
ต้นเดียวสี่สิบบาท ต้นเดียวสี่สิบบาทแม่
สี่สิบบาทบ่
สี่สิบบาท
เออเดี๋ยวขากลับมา
ผักติ้วเจ้าเด้ไอ้
ไอ้มีต้นต้นผักสั่งบ่
บ่มีบ่คะ
นี่ครับ
ใส่คะ
อันเดียวครับข้างหลังต้นละห้าสิบบาท
เอาพี่แมนมาเลือกเบิ้ง
ตรงนี้ครับต้นสักตรงนี้
เอา
เอาพวกครับเอาแจ็คต้น
ต้นไหน
ครับติ้ว อะไรครับเนี่ย งามต้นละห้าสิบบาท
กันมาตลาดนัดพี่น้องมาหาซื้อพี่แหม่มแล้วสิซื้อเครื่องไปปลูกเอาเลือกเอื้อยเอื้อยเลือกหมูเขาสิไป อบรมก่อนเฮา
ไปไปดิไปต้น
อยู่นี่เด้เพิ่นมีขายอยู่สิย่างไปยังไก่แท้เดี๋ยวนี้ ยายมาซื้อนี่ประจำดิจ้า
ต้นไหน
ห้าสิบบาท
เอ๊ะ
ว้าย
มันมากับสามสิบเลยให้คอยได้กำไรเนี่ย
สาวสว่างคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อมาซื้อผักเบกผักติ๋วพี่น้อง
พ่อเม็ดเหรอครับมัน
ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า หมอหมอเอาเลยเอาน้ำพ่นนี่ละ
นี่อยู่สี่สิบ
โอ้
สี่สิบก็ใส่น้อยลูกก็ใส่น้อย
ต้นต้นนี้ก่อนต้นต้นผักสั่งก่อนแป๊บเดียวมีไหม
ไปตามใจผู้ซื้อเพิ่นจะไปปลูก หาซื้อยากพี่น้องเอ้ย ของอันนั้นอันนี้ของซื้อของขาย มันบ่ค่อยมีดอกพี่แม่ต้นสัก
ตังตังแค่ตังแก่
เออ
เขาสั่งมาเลยเดี๋ยวมาให้ไปลง
เรา
แม่นก็ว่า
นี่ไม่ได้มีบอก
ไม่มีแต่ถ้าสั่งอยู่ที่นั่น ไม่ได้เอาขึ้นรถวันนี้นะครับ
เดี๋ยวบอกมาให้ต้น
ครับ ขิง
ที่บ้านเลยทิ้งน้อย
ขิงน้อยบ้านเราแต่มันสวยมันเลยคล้ายคิงใหญ่ถ้าคิงใหญ่อะไรมันไปมันเข้าสามนิ้วอยู่แล้ว
หาซื้อหาซื้อต้นพี่แมมฉันรออยู่นี่เจ้าจะเดินมานี่ไหม
เออ
จ้า
รอเนี่ย
จ้าเจ้าจะเดินไปไกลไหมล่ะ
ได้เลยได้คนที่ต้นไม้มา
แนวอีสาม
แต่ผมเช่าฮะ โอ้ย
โอ้ไปหาถุงบนยายเหมือนไปเมืองเลย
ฮะ นี่แต่บักสูมมันนะคะบักสูมสักอูนะ บอกผู้เฒ่าบอก ถามเขา
หมดเวลาหมออันเอิญเขาก็เนาะ
ไม่เห็นโลกเขาไปต่อ
มันบ่มีดอกพี่แหม่มเสื้อฉันนี่ผักสัง
เดินมาดูต่อ เดี๋ยว ขากลับเขากลับมาเลยเดี๋ยวเดินกลับเลย
ผักสังมันบ่มีดิเจ
เดี๋ยวถามดูบางทีก็มี
เสื้อฉันนี่
เดี๋ยวถามดู
ฉันเที่ยวมาซื้อดูอยู่
เดี๋ยวถามดูเนาะ
มันสุดพุ่นแล้วเจ้าจะไปสุดพุ่นเจ้า
ไม่ไม่ได้ไปจุดได้ไปจุดถึงนี่ก็พอ
บ่
เออ
ไป
ไปมันสุดโลด
สุดมันบ่ได้มันฉันสิมีธุระไปอยู่
ไม่นะ
<laughs> หาซื้อผักสังนี่หาซื้อยากพี่น้องเขาบ่ค่อยมาเพชรซ้ำปลูกดอกมันมีแต่ผักอื่นเจ้าค่ะ
เดี๋ยวยายจะออกเลย
<laughs> มีแต่ผักอื่นเจ้าค่ะ ต้นสังนี่หน่อยเด้อเขาเสียมาปลูกกันบ่ไปซ้ำหาเอา
ฮะ หัวเทียน
มันไม่มีหรอกเชื่อฉันเถอะ เจ้าจะไปเดินไปสุดนู่นก็ไม่มีผักสังนั่นมันมีแต่ผักติ้ว
เจ้าเปิดเอาหัวมันอยู่ที่ใส่
หาเลาะพี่น้องเลย ตลาดนัด รอ รอคุณรอคุณพี่แหม่มเพิ่นไปหาซื้อผักสังให้แม่เพิ่นมันก็อึดแหล้วเนาะพี่น้องไม่ค่อยมีที่ผักสังแต่น้องพอไปหา หาเอาเพื่อนคนที่เพิ่นเคยปลูก อ๋อรอเราอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราหาเลาะ เราจะวางกับเมื่อยยางน้ำก้น <laughs> น้ำก้นสื่อผักสัง ให้ให้พี่แหม่มแล้วไปหาถามเบิ่งอยู่พูน สิมาอบรมพี่น้อง มาอบรมอยู่หอประชุม โรงพยาบาลนั้น สมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินพี่น้องหอประชุมใหญ่อยู่ ประชุมอบรม ชรอชราชีวา ยืนยาว <laughs> ผู้สูงอายุนำ ในชุมชนนะพี่น้อง ก็เลย พากันมาเลาะเลาะตลาดซะก่อนก็เลยมาเว้าตั้งหาเลาะนำ ตลาดนัดซะก่อนจังสิเข้าประชุม พี่แหม่มย่างไปฮอดไสแล้วบ่นี่ บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย ผักมีซีซอง มันก็หายากอยู่ ผักสัง มันเป็นต้นบักฮุ่ง ต้นบักกูดจังซั่น ต้นบักกูด ต้นบักนาวฉันมีอยู่แล้วผักสังนี่มันหายากเนาะพี่น้อง ไม่ค่อยมีขาย แล้วได้ต้นผักติ้วแล้ว <laughs> ต้นไม้ก็หลายพี่น้องตลาดนัดคุณยายก็มาซื้ออยู่เนี่ย คุณยายก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง
ฮะ อิหยัง เก้าอี้
คุณแม่นี่เราก็มาขายของนี่ละ
งามเลยออกภาษาก็คือ
มีหลายอย่างพี่น้องเครื่องปลูกเป็น น้ำตลาดนัดเท่านี้แหละ
ต้องต้องถามเด้อครับนี่
ได้หรือยังจ๊ะ
ร้อยสามลดได้ร้อยหนึ่งเป็นติดตาคุยป้าย
ผักติ้วขาวบ่จ๊ะ
ผักขาวแล้วผักติ้ว
เป็นติดตาเนี่ย
ไป ผักสังเดี๋ยวเราต้องไปหาเอา ต้องหาเอาตามคน
มาได้บ่
ตามคนที่
มาซื้ออยู่ สองต้นนึง
หาซื้อสิ่งซื้อของนะพี่น้องเนาะในมือตลาดนัดฝนตกก็มาดิพี่น้อง หาซื้ออันของใส่ของซอย หาเลาะยางเลาะ คุณยายอยากได้กล่องว่าสิซื้อกล่อง ของของลายพี่น้อง
ขอบคุณสาวมันแล้วก็มาตลาดนะ
จ้าจ้า
เธอ
จ้าวันที่ห้ามันบ่จ้าจ้าไป เพิ่นจะเอามาให้อยู่
ไปด้วยนะเนี่ย
ไปเอาอะไรอีก
ผักติ้ว
รออยู่นี่นะจ๊ะ
ไปเดินเลยเดินเบอร์ไปเดินเลย
มันเฉอะแฉะฉันรอนี่แหละเรา
อ๋อไปเดินเลย
บอก
อ๋อไปเดินเลย
นี่นี่อยากเดินไปนี่แหม
เดินไปนี่เลยเดินไปนี่เลย
โอ้ฉันรอเจ้าอยู่นี่ดอก
ไปไป
ปะน้ำนั่นเราออกไปทางนี้ฉันจะไปเบิ้งอันนี้อยู่
อะไร
เบิ้งของนั่นนี่นู่นแล้ว
ไปดูไปดูไปดู
ซื้ออยู่ใกล้ๆนี่มันมีผักติ้วอยู่เอาว่างมานี่แหละพี่แมมมาไว้น้ำฉันนี่ ฉันรอเจ้าอยู่นี่แป๊บนึงค่ะไปทางนี้แล้วเนาะออกไปทางพุ่นมัน
ไปยาก
เออมาทางนี้มันย่างไปโดด เอา ฉันหาเจ้าอยู่นี่แล้ว ไวนะจ๊ะ <laughs> เห็นแล้วย่างไปซื้อผักติ๋วกันพี่น้องบ่ย่างไปทางพุ่นสิย่างเข้าไปทางในนี่มันจังได้ไปเห็นเห็นสิ่งเห็นของนะพี่น้องเนาะถ้าเทื่อถ้าเทื่อเฮาอยากซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ <laughs> เพิ่นมาซื้อหอม เพิ่นมาซื้อหัวหอมพี่น้อง <laughs> ของ
จ้า
ของซื้อของขายก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย สาวสว่างมาแต่เช้าโพด คนยังบ่มาพี่น้องสิมาอบรมที่โรงพยาบาลก็เลยมาแต่เช้า ตลาดนัด ทุกวันที่สิบเก้ากับวันที่ห้าพี่น้อง คุณยายบ่ได้มานำมื้อนี่ มัน ฝนตก บ่ค่อยอยากให้เรามาดอก ช่วงนี้เราก็ กินยาฆ่าเชื้ออยู่พี่น้อง คนดุคนมันโพด <laughs> รอ รอพี่แหม่มจะเข้ากันพี่น้องจะได้ย่างไปโรงพยาบาลต่อเอาอย่าเฝ้าอ่อนอย่าเฝ้าทิมเฝ้าปะกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแย่งกันไปซะก่อน <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะ เราจะวางมาถ่ายภาพบรรยากาศตลาดนัด ตลาดนัด ระวังรอ ระวังรอพี่แหม่ม มาไงบ่ <laughs> ผู้ไปซื้อผักติ๋ว
อันนี้เท่าใดเนี่ย
เบอร์หรือว่าราคา
เล่นมันนี่แหม่ หนูบ่ค่อย
ตลาดก็อยู่ใกล้ๆนะพี่น้องขากลับสาวสว่างไปซื้อแนวกินอยู่ ซื้อหาซื้อปลาหาซื้อปลาหาซื้อปลาทู ก็สิพุ่นละช่วงบ่ายๆพุ่นละพี่น้อง ไปเข้าห้องอบรม
เบอร์ห้าสิบ
ร้อย
เพิ่มขึ้นจังน้อยบอก
เอาระวังรอกับเบิ่งเบิ่งคนลังไหลมาหาซื้อของพี่น้องระวังรอพี่แหม่ม <laughs>
อันนี้ร้อย
หาซื้อสิ่งซื้อของไปไว้ใช้ไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยังกะ มาตลาดกัน ระวังรอ ระวังรอพี่แหม่ม ให้เขาเจ้าจะเที่ยวจ้ะ มาแล้วกำลังย่างวับๆมา <laughs>
เบอร์ร้อย
พี่แหม่ม
สวย
หาเลาะซื้อสิ่งซื้อของนะพี่น้องเนาะ
ตาน้ำเจ้า
สาวสว่างก็ได้อันปิ้งตับสองไม้พี่น้อง ไปไว้ถ้ากิน ได้ปิ้งตับสองไม้พี่น้องจ้ะมาเลยคุณพี่แหม่ม
คนใด เป็นหลอกตา
ต้นกี่บาทล่ะพี่แหม่ม
ห้าสิบพอได้สี่สิบ
อันผักติ้วขาวเจ้าเดซ่ะผักติ้วผักเม็กเดซ่ะ สามสิบห้า
ถึงสามสิบห้าต่อได้สามสิบ
บ่ โอ้เอาไป ได้เครื่องไปปลูกแล้วเจ้า
แม่แล้วสั่งโฮส
แม่สั่ง
เออ
<laughs> แม่สั่งเอาไปปลูกว่ะ
เออเอาของไปแปลง พวกกางเกงตัวเลยเก่ง
ไป ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัน
สิ่งของก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาหาเลาะ
เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว วันที่ห้าก่อนเนาะ
เชอะแฉะเชอะแฉะกระย่างพี่น้อง จ้าวันที่ห้าก็มาเดี๋ยวมาซื้ออันนี้อยู่
เดี๋ยวไปโอ้ อ๋อก็เรียกหกสิบบาท
ทุกอย่างร้อยหนึ่งพี่น้องทุกอย่างร้อยหนึ่งพี่น้องมาเด้อ
ฮะ ต้นไม้
ทุกอย่างร้อยหนึ่งพี่น้อง ข้อซื้อ
ว่ามันสิเหลือตะแกรงแล้วมันต่อไปก็ดีขายรถเขาลบพุทธแล้ว
นะหาเลาะเบิ่งคนพี่น้อง คนยังหน่อยอยู่นี่จนในเขาคนกับมาเต็มที่เต็มแดนพี่น้อง หาซื้อของ ไปบางทีเนาะหนักไหม
เอา ซื้อที่นี่
รองเท้าแตะเอาให้แม่ไหมนี่เจ้าเอาไหมรองเท้าหกสิบบาท
แม่ก็มีแล้วเลยพูดนะแม่ไปเดี๋ยวนี้
รองเท้าแม่จะไม่เอาไปใช้หรอ
นี่ลูกเขาแม่จะใส่มัน
ตลาดนัดมันลุ่ง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมัน
บอก หาดู
มันเที่ยงนั่นก่อน เที่ยง
เสื้อผ้ามือสองก็หลายพี่น้อง หลากหลายของซื้อของใหม่ก็มี
ร้อยเดียวร้อยเดียวนะจ๊ะเด้
ทุกอย่างร้อยหนึ่งพี่น้องจ้ะ ของใส่ของสอยเยอะแยะเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
เลาะเลาะเลาะ เศรษฐกิจแบบนี้นะพี่น้องเนาะ มีแต่ยังละร้อยกับแพงกับบ่แพงบ่ไดพอซื้อได้อยู่ ตรงเต็งตรงเต็งมา หาเลาะหาเลาะ ตรงเต็งตรงเต็ง ตรงเต็งตรงเต็ง
ยังไงละ พายุเข้าเนาะเสียงเนาะ
จ้า มันสิหมดฝนแล้ว
หืม
ฝนสิอวยแล้วพี่น้อง
มันว่าเลิกเว้ยอันนี้เนาะ
เออแต่ในเขาก็ได้เกี่ยวเขา
เจียม
จ้า
เจียมมือ สอง
เออสี่สิบบาท
มือเสียกลมๆสวยเนาะ
สวยหาชมดู
ชมดู
ดูไหม ชมดูไหมจ๊ะ
ไม่แล้ว
เอาชมก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
มันกี่โมงแล้วน่ะ
จะไปแล้ว ไป
ไปหาดูแขนยาวเนาะ
แขนยาวก็มีแขนสั้นก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะ เจ้า
เขาไปเสียขึ้นบน
ซื้อแชะเป็นไรกับมาได้พี่น้องเพราะว่ามันเดี๋ยวว่ายางเลย เอา
แจงพริกในพริกบ้านในแจง
จ้า
ซื้อแม่
อะไรคะ
เอาไปพริกบ้านหนึ่ง
<laughs>
เอาแม่
เออเมื่อวานนี้ไปตลาดซื้ออยู่ซื้อแล้ว เมื่อวานก็ไปแวะซื้อของได้ ถั่วฝักยาว พี่น้อง เลาะเลาะ เลาะเลาะเลาะ ลัดเลาะก่อนไปก่อนไปเข้าอบรมเนาะพี่น้องลัดเลาะไปกันก่อนเขาสิเข้าอัน ไปอบรม มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลพี่น้อง ตลาดก็ได้ ก็เลยพากันมาเลาะซะก่อน หาซื้อสิ่งซื้อของ เครื่องประดับก็งามพี่น้องเอ้ย อาหารการกิน ก็เยอะแยะ คุณน่ะ ผัดกะเพราก็มี เสื้อผ้าก็เยอะอยู่พี่น้องคุณ เสื้อผ้าก็เยอะ ซื้อเสื้อใส่ไปวัดบ่เหรอ
ตัวนี้แหละสวยแล้ว แขนยาวหาดู
สาวสว่างใส่เสื้อขาวบ่นี่บันไดเด้อพี่น้อง ใส่เลย อยากทรงเปื้อนโลด
แพ้ค่ะเวลากลางเส้นมัน
ไป อืม มัมก็มี จ้า จ้า สวย
พ่อไปหาผมบอก
ของซื้อของขายเยอะแยะมากมายพี่น้อง
จัดให้ ว่าจะไปกับผู้กองไปกับผู้กอง
สวย
โอ้ยเขาเจ้าก็จะทายากัน น้ำมันก็เทศกาล
พี่แหม่มเพิ่นซื้อเสื้อพี่น้อง
อ้าหลุมแม่
พี่แหม่มเพิ่น
พ่อทิพย์ก็บ่มาอีกเทื่อเนาะ
เพิ่นหาซื้อเสื้อสาวสว่างบ่ได้หยังมื้อนี้ สาวสว่างได้แต่ปิ้งปิ้งตับพี่น้อง มาหาซื้อกล่องเพิ่นกับ เพิ่นบ่ได้เอามามันหมด เที่ยวหน้าซะก่อน <laughs> พี่แหม่มเพิ่นเลยแวะซื้อเพิ่นก็เลยแวะซื้ออั่นซื้อเสื้อพี่น้อง เพิ่นเห็นเสื้อเพิ่นก็แวะซื้อเสื้อ ได้หยังก็ซื้อนะพี่น้องของใช้ของซื้อของใช้ของสอย ไป จ้ะ
ได้แล้วเขียนยาว
เออ ซื้อก็ได้ใช้เฮ้ยซื้อไปเลยซื้อก็ได้ใช้
ไม่ไม่
เสื้อผ้า
ไม่ไม่สีสีสวยเหรอ
สีสวยลายดอกด้วย ลายดอกดอกสีน้ำตาล สีสวยอยู่แล้วแต่คนชอบเนาะ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เลาะมาทั้งพี่เลยพี่น้องสิเข้าโรงพยาบาลเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำพอดี
ระวังรถนะจ๊ะ เสะแฉะไปกับมาเนาะพี่น้องจ้ะ แฉะไปกับมาจ้ะ
น้ำปั่นได้ยัง
อะไรอีกคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วเหรอ
แก อย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ยังบ่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าบ่บ่ได้อยู่บ้าน คันอยู่บ้านก็สิเป็นอิสระ
จ้า ไม่ลืมหรอกทุกแก มาเหมือนเดิม ยายจะมาซื้ออยู่
ยายซื้อประจำ
ซื้อซื้อประจำอยู่กับแม่ชี มามาทางนี้เนาะเราเอาอะไรอีกไหมจ๊ะ
เออ ไม่ค่ะหมดแล้ว
เดี๋ยวรอรอทางนี้ไหมเดี๋ยวเผื่อได้กางเกงให้ชื่นสักตัวหนึ่ง
สองโมงครึ่งลงลงทะเบียนเนาะ
จ้ะหนักไหมนี่ พี่แหม่มหนักไหมจ๊ะ โอเคเพิ่นเซลเป็นยูทูบเบอร์เราจะมาสั้น <laughs> ไข่ก็มีพี่น้อง
ไข่ไก่สดๆค่ะแผงละร้อยจ้า
อืม
แผงละร้อยจ้าเบอร์สองนะคะเครื่องแข็งกับ
ซื้อไว้แล้วพี่น้องจ้าวันนี่ สองแผง ซื้อไปไว้หลายสั่งสั่งมันน่ะนั่นมันอยากส่ง อยากส่งเป็นไข่ห่างๆนะพี่น้อง นางเขียนยินไปใส่บ่
ฮะ
จังมงเหรอนะ
อย่ามัวก็ดูโทรศัพท์ดิ
ชมชม
ชม
โอ้ไปวันที่ห้าค่อยมาชมเรามันเรากลัวไม่ทันเนาะ
ว่าไม่ทันอบอบรมแล้ว
เออ เสื้อร้านนั่นบ่มา บ่มาขายบ่
ฮะ
เสื้อผ้าร้านนั้น ไปทางใดเฮา
เราไปทางที่เดิม
ไปทั้งพี่สะ ลัดเลาะพี่น้อง เลาะลัดเลาะทางใดอีกอ๋อลัดเลาะลัดเลาะทางใดอีกจ้า เชื้อแชะกะย่างเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนเอาเด้อพี่น้อง อาบน้ำมาใหม่ก็ฮ้อนนะบัดนี้ เอา ทางใดอีก มาพี่
ใจหลั่งน้ำตาเมื่อลูกถามว่า แม่หนู อยู่ไหน
ข้ามถนนมาพี่พี่น้อง จบคลิปอยู่เกาะกลางเลยบ้านเนาะเนาะ <laughs> จบคลิปอยู่เกาะกลางเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาสาวสว่างคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชม อันซี่แล้วพี่น้อง อันแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ เพื่อมี มีงานกับมา มาอบรมมาซอยคุณหมอพี่น้องตามนี่แหละในโรงพยาบาลก็อยู่ข้างๆนี่สาวสว่างจบคลิปได้ปะนี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า